ไอ้ส่วนตัว Forth กับ F Smart กระจายแล้วนะ เออกระจายแล้วผมไม่ได้เน้นว่าหุ้นพื้นฐานพวกเต่าบินคนนิยมจะอะไรเงี้ย ผมว่าคนนิยมเยอะๆสำหรับผมนะ โอเค นิยมไปนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับกราฟ ส่วนกราฟแบบเนี้ย คือรอเสียทรงอย่างเดียวนะครับ รอรอเสียทรงอย่างเดียว อ่า ดูนะ เห็นตัว Forth ป่ะ Forth คือสะสมตรงนี้ เนี่ยสะสมชุดนี้ ถูกป่ะ แล้ว Forth กระจายเยอะนะ เนี่ยกระจายชุดนี้ กระจายชุดนี้เห็นป่ะ กระจายเป็นสองก้อน อย่ามองว่าชุดนี้เป็นสะสมใหม่นะ คนที่ที่แบบฟังผมบ่อยๆชุดนี้ไม่ใช่สะสมใหม่นะ อย่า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 เข้าใจผิดนะครับ มันคงมันคนละกองเห็นปะมันคนละกอง อันนี้มันกองหนึ่ง อันนี้มันกองสอง มันไม่ใช่กองเดียวกัน กองเดียวกันแบบไหน ถ้าเป็นสะสมใหม่เป็นแบบไหน คือมันต้องรวมกอง นี่ไอ้กองเนี้ยนะครับ ชุดเนี้ยมันต้องวนเป็นกองเดียวกัน แล้วไปต่อ อย่างเงี้ยคือสะสมใหม่ อันนี้ไม่ใช่ แต่ราคาทำราคาดีไหม ราคาดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ชุดนี้รอเสียทรงแล้วออกนะครับ รอเสียทรงแล้วออกนะครับ ธุรกิจส่วนตัวนะผมไม่ได้แบบว่าสนธุรกิจจะขนาดคือเล่นตามหมด แต่ชุดนี้พอรู้แล้วว่าวอลลุ่มออกเยอะ ปล่อยมันไปเรื่อยๆ ขึ้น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 ไป แต่เมื่อไหร่เสียทรงออกนะครับ ตัวเนี้ยเหมือนกันนะครับ พวกเนี้ยดิ้งพร้อมกันใช่ไหม Forth F Smart แม่ลูกเนาะเนี่ยเหมือนกันครับ เนี่ยเหมือนกันเลยเห็นปะเห็นกรอบสะสมปะเหมือนกันเลย อย่าพลาดนะผมบอก ผมบอกเลยว่า อย่าพลาดนะผมพอถึงจุดเนี้ย เวลาที่ใครที่ผมแชร์ ผมจะบอกเลยห้ามห้าม bias ธุรกิจ ห้าม bias ว่านู่นนี่คือ ผมจะเรียกว่าอะไรอ่ะ คือจุดยังไงเราต้องอิงกราฟจุดที่ดีที่สุดมันคือจุดตรงเนี้ย จุดที่สะสมแล้วผ่านกฎแล้วชุดเนี้ยเนี่ยคือจุดที่ดีที่สุดชุดนี้ ผมบอกเลยว่าในกลุ่มที่นักเรียนที่ผมแชร์นะ ผมบอกว่าถ้าใครจะเข้า Forth กับ F Smart ตอนเนี้ย ผมบอกว่าให้เขาตีมือสองทีแล้วไปหาตัวใหม่ นี่พูดพูดจริงๆถ้าถ้าใครเรียนอยู่ในในในกลุ่มคอร์สที่ผมเรียนอยู่ลองลองดูเนี่ยผมผมพูดแบบนี้เลยนะครับรอเสียทรงอย่างเดียวแล้วเลิก แต่ถ้าสมมุติว่ามันจะขึ้นเป็นบั้งไฟขึ้นไปปล่อยมัน ปล่อยมันรอเสียทรงอย่างเดียว แต่ถ้าจะเข้าถ้าจะเข้าตอนเนี้ยสำหรับผมนะ ไม่คุ้ม ตอนเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่มีของแล้วทยอยปานะครับทยอยปานะครับ รอเสียทรงนะนะครับ ชุดแบบนี้ ที เอช จี เหมือนกันนะครับ ที เอช จี เป็นชุดท้าย ที เอช จี นี่ นี่ก็บั้งไฟ นี่เห็นไหมเนี่ยชุดเนี้ย ชุดเนี้ยเหมือนกันนะครับชุดเนี้ยเหมือนกัน อืมเนี่ยกรอบแถวเนี้ยจริงๆผมดูแยกกรอบด้วยนะ ชุด ที เอช จี เนี่ยสำหรับผมก็ ไม่ไม่ไม่ต้นเลยครับ ไม่ต้นเหมือนกันเลยครับเนี่ย ใครเข้าบนตีมืออย่างเดียวครับ เหมาะสำหรับคนที่ เอ่อที่มีของล่างเนาะชุดเนี้ย ไปเยอะแล้วครับรอเสียทรงอย่างเดียวไอ้ชุดนี้น่ากลัว ชุดนี้น่ากลัวเพราะว่าอะไร ระวังนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าไปซื้อปลายอย่าไปมั่นใจปลาย คืออย่าไปมั่นใจแบบแบบที่มันขึ้นแบบแบบนี้แล้วเนี่ยออกออกแบบเนี้ยมีสิทธิ์ฟาดมีสิทธิ์ทิ้งเห็นเห็นแดงแบบสักวันนะ นะครับระวังดีๆนะครับระวังดีๆนะจดไว้ได้นะครับลองลองดอกจันไว้ดูลองดูนะถ้าวอลลุ่มที่มันออกเยอะแล้วอะ สุดท้ายอะ ปลา ทิ้งขนาดไหนก็กำไร นะครับ อันนี้ไปทุนสามสิบ ไปนี่เท่าไหร่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปสองเด้งแล้วนะ หกสิบ เก้าสิบนะครับ อ่าชุดนี้ เป็นชุดเดียวกับกับ Forth กับ F Smart นะ นะครับ โอเคไหมครับ อืมรามมองกระจายเลยครับ นี่ไง รามสะสมชุดไหนเนี่ย โอ้รามรามผมมองกระจายเลยครับชุดเนี้ย เดี๋ยวเพื่อนถามว่าไงนะเด้งกลับเข้ากรอบบน แล้วกลายเป็นสะสม ได้ไหม ถ้ามันเด้งกรอบบนแล้ววนสะสมได้ไหมมันมันมันก็ได้ครับแต่ว่า ถ้าเป็นชุดลักษณะที่ ผมอธิบายแบบนี้ อืม คือ ตอนเนี้ยที่เราเล่นอยู่อ่ะคือมหาชนมันมันเข้าร่วมอ่ะ เอ่อ ถ้าจะสะสมจริงอ่ะมันต้องมันต้องใช้เวลาเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยเราต้องเข้าใจว่าการเก็บที่ไม่มีวอลลุ่มอ่ะมันคือชัวร์ว่าเจ้าของเก็บ แต่ตอนเนี้ยกรอบตรงเนี้ยผมผมไม่ได้ ผมไม่ได้มองเป็นสะสมเลยผมมองว่าคนติด อันนี้คนติดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันมันเป็นกรอบตอนที่มหาชนเข้าร่วม ผมว่าตอนเนี้ย ที่ที่อยู่ข้างบนหกสิบสี่เนี่ย ผมว่าล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เจ้า ผมว่าล้านเปอร์เซ็นต์คือรายย่อยเพราะว่าเจ้าจริงจะเป็นต้องเป็นชุดนี้ เจ้าจริงต้องสะสมแล้วไม่มี volume นี่ trick เลยนะ เจ้าจริงสะสมต้องไม่มี volume เห็นป่ะพอ volume เริ่มเล่นเนี่ย เนี่ย นะครับอันนี้คือรายย่อย อันนี้รายย่อยเข้านี่ไปขายนี่ได้กำไร อันนี้เจ้าไปขายนี่ไปขายนี่ได้กำไรผมมองว่าชุดเนี้ย ลาม ผมมองเป็นกระจายเลยเนี่ยหลุดตรงเนี้ยนะครับ หลุดหลุดหลุดตรงเนี้ย คือ ไม่ไม่แนะนำไม่แนะนำเข้าเลยนะครับหลุดแถวหกสิบเอ็ดห้าศูนย์แถวนี้เนี่ยแสดงว่ามันหลุดหลุดกองกระจาย เห็นปะ แล้วกองกระจายสองกองชุดเนี้ยมันพอมันรวมปุ๊บมันใกล้เคียงกับชุดนี้แล้ว นะครับ เป้าถึงยัง นะครับ ไม่ซื้อนะครับ อ่าถึงเป้าเป๊ะเลยเห็นไหมตีหาอะไร นี่ ตีหาอะไร ตีหาสองหกหนึ่งตีหาสี่สองสามคือชุดเนี้ยแม่ง confirm confirm หมดเลยชุด pattern ที่ผมใช้นะ VA สะสม กราฟ ยก low เล่นชุดนี้ยก low break Fibo ทุกอย่าง confirm หมด เป็นเคสที่โคตรสมบูรณ์ volume สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบ่งออกห้าสิบ แบ่งออกห้าสิบ ราคาลง คือทุกอย่างไม่ confirm กันหมด ชุดนี้นะครับ เลยบอกว่าถ้า ให้มันเห็นก่อน ห้ามซื้อดัก ให้มันเห็นก่อนเป็นแบบนี้ก่อน นะครับค่อยซื้อนะครับตอนนี้ ตอนนี้ไม่ซื้อนะครับ ตอนนี้ไม่ซื้อนะครับไม่ซื้อ จุดนี้ไม่ใช่จุดจุดที่จะซื้อแล้ว นะครับ อ่าดูดูดีๆนะครับไอดิโต้ดิโต้ทุนล่างที่บอกว่ามันติดแล้วมันไม่ยอมอ่ะ คือบางคนอาจจะบอกว่าเจ้าแบบนี้แบบนี้ผมคิดง่ายเลยนะ คิดง่ายๆคำเดียวเลยเจ้าแม่งออกไม่ได้เออคิดแบบนี้ นี่สำหรับผมนะไม่ต้องไปคิดตบนู่นตบนี่เจ้าแบบ คือเอาง่ายๆคือมึงออกไม่ได้นี่ เหมือน เจ ที เอส อ่ะทำไมจากทุนสองบาทไป ห้าร้อยกว่าเนี่ย เนี่ยผมพูดง่ายๆเลยเนี่ยคือมึงออกไม่ได้มึงออกไม่ได้มันเคลียร์เป็นปกติอยู่แล้ว นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าแจกวอ แจกวอทั้งออกไม่ได้แสดงว่าจะได้วอด้วยแล้วก็ลากไปอีกต่อหนึ่ง อันนี้อันนี้ทำความเข้าใจก่อนนะ อันนี้คือคือเคสง่ายๆนะครับ ตัวดิโต้เห็นปะทุนเท่าไหร่ทุนอยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณสิบห้านะ นะครับ เออสำหรับผม ติดแคสนู่นนี่ยังไงก็เอาไม่อยู่เพราะมันออกไม่ได้อ่ะเออ นะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ชุดนี้ก่อนเนาะดิโต้ ส่วนตัวมีสิทธิ์ไปต่ออยู่แล้วนะครับไปต่ออยู่แล้วแต่ว่าลองดูดีนะทุนมันไกลนะผมเคยบอกว่าถ้าสมมุติว่า volume มัน มันเริ่มออกบ้างอย่างเงี้ยปุ๊บพอมันออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราต้องพ่องตามนะ มันต้องต้องต้องพ่องตามเพราะอะไรเพราะว่าเขาได้เปรียบด้านราคาแล้ว ตอนแรกๆอ่ะที่มันขึ้นมา อ่าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันออกไม่ได้มันลากไปต่อได้ ถูกปะแต่ถ้ามันไปไกลๆมันสามารถทุบ เออทุบได้ นะครับ ชุดเนี้ยอ่ะ ดิโต้ดิโต้เป็น เป็นเป็นเคสนี้นะ แต่ว่าราคาสูงๆ volume ออกระวังทุบ ระวังทุบหน่อย เพราะมันไปไกล นะครับ แต่ volume เหลือนะ แต่ volume ดูแล้วไม่ไม่มีอะไรครับ ชุดนี้ลากลากตายเลย ลากตายคือ volume ไม่ออก เห็นปะ เนี่ยไม่ได้ใช้ volume เลย นะครับแสดง volume เหลือ